สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แป้งก็จะมาทอดหนังไก่นะ อันนี้แป้งใส่เกลือกับผงชูรสลงไปนะจ๊ะ แล้วก็จะใส่แป้งทอดกรอบลงไปด้วย หลังจากใส่แป้งทอดกรอบไปนะจ๊ะ แป้งก็จะใส่เป็นพริกไทยผงนะจ๊ะลงไป แล้วก็รสดีด้วย อันนี้ปริมาณแล้วแต่ความชอบของเราเลยนะจ๊ะ เรากะเอา เพราะว่าแป้งไม่มีสูตรตายตัว เพราะว่าเพิ่งทอดครั้งแรกนะจ๊ะ หลังจากนั้นก็คือคนไก่ให้มันเข้ากันเลยนะจ๊ะ ผสมให้มันเข้ากับเครื่องปรุง อันนี้แป้งจะหมักเอาไว้นาน 30 นาทีนะจ๊ะ เพื่อให้ไก่มันเข้าซึมแบบถึงหนังนะจ๊ะ หลังจากที่เราหมักหนังไก่ได้ที่แล้ว ก็มาตั้งกระทะเตรียมทอดได้เลยนะจ๊ะ อันนี้เราก็จะค่อยๆใส่ทอดไปทีละนิดนะจ๊ะ เพื่อแบบไม่ให้หนังไก่มันติดกัน แล้วแป้งก็คือจะแนะนำว่าให้ทุกคนหั่นหรือว่าซอยหนังไก่ก่อนนะ เพื่อให้ชิ้นมันน้อยๆกว่านี้นะจ๊ะ อันนี้ของแป้งอ่ะก็คือไม่ได้ซอยเลยนะจ๊ะ แป้งเอามาทอดเลย เพราะว่าแป้งอ่ะไม่เคยทำนะจ๊ะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ มีผิดมีถูกกันบ้างเป็นธรรมดานะจ๊ะ หลังจากนั้นก็รอคนให้มันแบบคนเรื่อยๆนะจ๊ะ ไม่ให้หนังไก่มันติดกัน เดี๋ยวจะกลับมาดูตอนมันกรอบเหลืองอีกทีนะจ๊ะ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวกลับมาดูจ้า นี่ตอนที่แป้งทอดสุกแล้วนะจ๊ะทุกคน ก็คือน่ากินมากๆ แล้วก็กรอบมากๆด้วย ก็ขอฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ช่องแป้งด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย